เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม็กเราไปกันเลยไหมคะ พู่กันหิวมากเลยค่ะ
เดี๋ยว ยังไปไม่ได้ ทำไมคุณไม่ใส่ชุดที่ผมบอกครับพู่กัน ผมบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าคุณใส่ชุดนั้นน่ะ
แต่ว่าชุดนั้นมัน
มันอะไร ผมบอกให้ไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนดิ
ค่ะค่ะ ก็ได้ค่ะ
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าให้ตักข้าวน้อยๆอ่ะแล้วก็ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกิน ไม่ใช่ทำตัวมูมามกินเลอะเทอะแบบนี้ แล้วต่อไปเนี่ย ผมสั่งให้คุณทำอะไรเนี่ยคุณก็ต้องทำ สั่งให้ใส่ชุดอะไรคุณก็ต้องใส่ ให้นอนให้ตื่นตอนไหนเนี่ยคุณก็ต้องทำ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้ ผมจะพาเพื่อนผมมาทำเรื่องบนเตียงกับเราอีกนะพู่กัน เดี๋ยวผมไปทำธุระก่อนนะ แล้วผมจะรีบกลับมา
ฉันต้องกลับบ้าน ฉันจะไม่ทนฉันจะไม่ทนอยู่ที่นี่อีกแล้วต้องกลับบ้านต้องกลับบ้าน เก่ง เก่งช่วยเขียดด้วยเขียดไม่อยากเป็นคุณพู่กันแล้วอ่ะ คุณพู่กันฉันขอร้องเถอะนะคุณกลับไปเถอะฉันทนแม็กไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
เครียด อีมาเอาแต่ใจแบบนี้ไม่ได้นะ ทีแรก ฉันนี่ไปช่วยแกออกจากบ้านหลังนั้น แต่แกก็ไม่ยอม เลือกจะใช้ชีวิตพันนั้นเอง ทุกอย่าง มันเป็นเพราะแก มีแต่แกนั่น ที่อยากใช้ชีวิตของคนอื่น มีแต่แก ที่ทำให้ทุกอย่างเป็นพันนี้
ใช่ ทุกอย่างเธอเป็นคนเลือกเองนะ เธอเป็นคนเลือกที่จะอยากมีชีวิตสุขสบายเองอะพอมาวันนี้เนี่ยเธอจะมาเรียกร้องทุกอย่างคืนไม่ได้แล้วนะ อีกอย่างตอนนี้ฉันกับเก่งเรากำลังจะมั่นกัน ตอนนี้ ฉันคือเขียดไม่ใช่คุณพู่กัน ฉันกำลังจะมีชีวิตใหม่ที่นี่ เธออย่ามาทำลายชีวิตฉันเลยนะเขียด ก็ตอนนี้เขียดไม่อยากเป็นพู่กันแล้วอะเก่งเขียดทนไม่ไหวแล้วอะ คุณกลับไปเถอะคุณกลับไปที่ที่ของคนเถอะนะฉันขอร้อง
เครียด ลบไปละ ทุกอย่างมันจบแล้ว ตอนนี้ ฉันรักพู่กัน ฉันจะไม่ยอมให้เครียดมาทำลายฉันเป็นครั้งที่สอง ลบไปนะ ลบไปใช้ชีวิตแบบที่แกเลือก
ฉันขอร้องนะ เธออย่าทำแบบนี้เลยตอนนี้ที่นี่มันคือชีวิตฉันเธออย่าเห็นแก่ตัวอย่าทำลายชีวิตฉันแบบนี้เลยนะเขียดแต่ที่นี่มันที่ของฉันมันบ้านของฉันมันชีวิตของฉันแกนั่นแหละออกไปแกอย่ามาหน้าด้านฉันจะกลับมาอยู่ที่นี่แกออกไปเลยนะ ถ้ามันเป็นที่ของคุณจริงๆเนี่ยคุณจะหน้าเงินทิ้งที่นี่ไปทำไมล่ะทิ้งบ้านเกิดของตัวเองไปทำไมล่ะ ยังไงเนี่ยฉันก็ยังอยู่ที่นี่ ได้แกจะไม่ออกไปใช่ไหม
ทำไมมีผู้กันสองคนวะเนี่ย